เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เรามารีวิวรถเข้าใหม่ 1 คันนะฮะ เป็นเจ้านี่เลย GPX GENTLEMAN 200 ปี 2017.18 กันนะครับผม คันนี้ขายตามสภาพเลยนะครับ ชุดสีเป็นสีเดิมนะครับผม ขาวน้ำเงิน สียังสดๆอยู่เลยฮะ เครื่องเป็นเครื่องเดิมจากโรงงานนะครับ ขับขี่ใช้งานได้ปกติ ท่อเป็นท่อแต่งโยชิมุระมาให้นะครับผม ดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆเลย ยังใช้งานได้อีกยาวฮะ คันนี้อาจจะมีร่องรอยการใช้งานเป็นเรื่องปกตินะครับผม เครื่องเดิมๆนะฮะ สะอาดกริบเลย ร้านเรา service ให้หมดแล้วนะครับ เอาไปขับก็หล่อๆเลย คันนี้สียังสวยอยู่เลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์กันเลยดีกว่า เลขไมล์อยู่ที่ 16,000 โลนะครับ มาฟังเสียงท่อกันเลย ท่อก็จะนุ่มๆเพราะๆเดินประมาณนี้เลยนะฮะ คันนี้นะครับ GPX GENTLEMAN 200 ปี 2017.18 คันนี้มีเล่มพร้อมเอกสารครบเลย ขอเปิดเสนอขายอยู่ที่ 23,900 บาทเท่านั้นเองนะครับ ลูกค้าคนไหนสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย